สมาสว่าโดยชื่อมีหกประเภทคือหนึ่งอัพยยีภาวะสมาสสองกัมมทารยสมาสสามทิคุสมาสี่ตาปุริสสมาสห้าพหุพิหิสมาสหกทวันทสมาสอัพยยีภาวะสมาสมีสองประการคือหนึ่งอุปสัคคปุปกะสองนิปาตปุปกะกัมมทารยสมาสมีเก้าประการคือหนึ่งวิเศษณปุปปาทาสองวิเศษนุตตรปาทาสามวิเศษโนวยปาทาสี่อุปมานุตตรปาทาห้าสัมภาวนาปุปปาทาหกอวตารณปุปปาทาเจ็ดนานิปาตปุปปาทาแปดกุปุปปาทาเก้าปฏิปุปปาทาติคุสมามีสองประการคือหนึ่งสมหารติคุสองอสมหารติคุตปุริสสมามีแปดประการคือหนึ่งทุติยตปุริสาสองตติยตปุริสาสามจตุติตปุริสาสี่ปัญจมิตปุริสาห้าจติตปุริสาหกสัตตมิตปุริสาเจ็ดอามาธิปรตปุริสาแปดอโรปตปุริสาพหุปิหิสมามีเก้าประการคือหนึ่งทวิปัทตุรยาธิการณะสองทวิปัทพินนาธิการณะสามติปัทาสินานิปัตปุปปทาห้าสหปุปปทาหกอุปมาณปุปปทาเจ็ดวาสัทธาสังขโยภยปทาแปดทิสันตารรัฐาเก้าพยติหารรคณะทวันตสมานมีสองประการคือหนึ่งอิตริตารโยคทวันตาสองสมหารทวันทะ อ่าสตมีทวิปทะตุรยาธิกรณะผู้สมะ เป็นกรรม สัมปันนานิสัสสานิยัสมิงชานะปะเทโสยังสัมปันนาสัสโสสัมปันนานิสัสสานิยัสมิงชานะปะเทโสยังสัมปันนาสัสโสสัมปันนานิสัสสานิยัสมิงชานะปะเทโสยังสัมปันนาสัสโส สัสสานิอันว่าข้าวกาทั้งหลายสัมปันนานิอันถึงพร้อมแล้วยัสมิงชนะปะเทในชนบทใดอัตถิมีอยู่โสอายังชนะปะโทอันว่าชนบทนั้นสัมปันนาสัสโสชื่อว่าสัมปันนาสัสสะแปลว่ามีข้าวกาสมบูรณ์สัมปันนานิสัสสานิยัสมิงโสยังสัมปันนาสัสโสสับเดิมคือสัมปันนาสัสสายะรังสัมปันนาลงโยปตมาวิภัตด้วยริงคาเทวตมารังจากอาการะ ด้วยอโตนิจังแยกเพนะนาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนวิโยจเยเพราะโยที่แปลงเป็นนี้แล้วที่ข้าอาเป็นอาด้วยโยสุกตานิการะโรเปสุติกังนำเยนะนาปกกัสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัมปันนานิรังสัสสะลงโยมุตมาวิภัตด้วยริงกเตตมารังจะอาการะแปลงโยเป็นนี้ด้วยอโตนิจังแยกเพนะสะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตมาสารังสาเรนวิโยจเย โยที่แปลงเป็นนี้แล้วที่กาอาเป็นอาด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุติกังนำเยนะสะปกกัสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัสสานิรังยะรงสมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีสำเร็จรูปเป็นยัสสมิงสัสสานิอันว่าข้าวกาทั้งหลายสัมปันนานิอันถึงความแล้วยัสสมิงชานาปเทในชนบทใดสันติมีอยู่อิติอัตเถในอัตนี้บทติดต่อการชื่อพระหุปิหิสมาด้วยอัญญเต อัญญปัทเถสุพหุปิหิตั้งเป็นยุตตถสมาด้วยนามานังสามาโสยุตตโถโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะรบยาสะด้วยอุตตฐานามปโยโคตั้งสัมปันนัสสะเป็นนามด้วย ตัสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาติสุการังสัมปันนัสสะลงสิบธมาวิภัตด้วยเรงคเทวธมารังจากการานแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพนะสะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตมาสารังสาเรนวิโยชเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมิสระโรเปตุปกตินามยนะสัพพกกสโรด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัมปันนาสัสโสแปลว่า มีข้าวกล้าสมบูรณ์ ถ้าเป็นชื่อของสถานที่นะ ระบุถึงสถานที่เป็นได้ทั้ง ฉัตถีกับสัตมี ทำตามนัยยะของอาจารย์นะ พหุนีนาทิโยอัสมินติพหุนาทิโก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 นาทิโยอันว่าแม่น้ำทั้งหลายพหุอันมากอัสมิงชานาปเทในชนบทนั้น อัตถิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นโสชนะปะโทอันว่าชนบทนั้นพหุนาทิโกชื่อว่าพหุนาทิกะแปลว่ามีแม่น้ำมากพหุนีนาทิโยอัสมินติพหุนาทิโกศัพท์เดิมคือพหุนาทิตารังพหุรงโยตมาวิภัตด้วยริงกาเทวตมาแยกเพียนาหาออกจากสระอุด้วยปุปามาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชเยตังอุชิระด้วยอิวันนุวันนาจารารังจากอุชิระรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจโยนังโรโปพระโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอุเป็นอุด้วยโยสุกตานิการะโรเปสุติคังนำเยนะหาปมกกัสรุด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพระหู ลังนาทีลงโยปตมา ด้วยริงกาเทวตมาแยกเวียนาธาออกจากสรีด้วยปุปามาโตติตมาสารังสาเรนวิโยชเยพระโยวิภัตระสาอีเป็นเอด้วยอโครสาเมโกจนาโยสวะปิจานำเยนะธาปกกัสอีด้วยนะเยปรังยุเตสาเรรูเป็นนาทิโยรังตะรงสมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีเพราะสมิงวิภัตแปลงตาเป็นอะด้วยสสมาสมิงสังสาสาวตังสำเร็จรูปเป็นอัสมิงนาทีอันแวแม่น้ำทั้งหลายพหูอันมากอัสมิงชานะปะเทในชนบทนั้นสันติมีอยู่อิติอาเถในอันนี้บทติต่อการชื่อพหุพิหิสมาด้วยอัญญปาทเถสุพหุพิหิตั้งเป็นยุตตตสมาด้วยนามานังสมาสุยุตตโถโรวิภัตังระด้วยเตสังวิภัติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติตัสสะสรันตัสสะโรปตัสสะด้วยวุตตฐานามาปโยโคหลังจากอีกอักษรลงกับปัจจัยที่สุดสมาด้วยนาติมหาจาแยกเวียนาธาออกจากสระอีด้วยปุปามาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยระสาอีเป็นอีด้วยกว่าจาที่มชุตารานังทีคารสาปจเยสุจานำพยนาธาปกากัสรีด้วยนาเยรังยุเต ตั้งพหุนา นามด้วยตติตสมาสกิตากานามังวาตุเอตุนาติสุจารัง พหุนาทิกาลงสิปธมาวิภัตด้วยริงกาเทวธมาหลังจากอาการะแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเวียนากาออกจากสระด้วยปุปามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจยติมิสระโรเปตุปกตินามพยนากาปกากัสโรด้วยนาเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพหุนาทิโกแปลว่า มีแม่น้ำมาก ตรงนี้ <coughs> รัสอีเป็นอีก็เหมือนกันนะวาจาทิมัจจุตรานังทีฆารสาปเจสุจะ ทีฆารสะเบื้องต้นทำกลางและที่สุดในที่มีปัจจัยหรือไม่ใช่ปัจจัย ส่วนตรงนี้ของเราเนี่ย ลง กาปัจจัยการสะ ในสูตรว่าปาจิสมาสันตะคตานามการันโตนี่ เป็นนี้ แล้วค่อยมารัสะ ไม่เหมือนกันเขาใช้สูตรตรงนะ สูตรตรงของเราก็ใช้การละศัพท์ ครอบคลุมแล้ว เลยไม่ต้องนะฟิลนะ ทวนนะทวนนะออก สอบแน่นอนนะครับ มาตาพะโหโวมาตังคังอัสสมินติมาตาพะหุมาตังคังมาตาพะหโวมาตังคาอัสสมินติมาตาพะหุมาตังคังมาตาพะหโวมาตังคาอัสสมินติมาตาพะหุมาตังคังมาตังคาอันว่าช้างทั้งหลายมาตาตัวทรัพย์มันแล้วพะหโวจำนวนมาก อัสสมิงวะเนในป่านี้อธิมี เพราะเหตุนั้น ตังวะนาง อ่าอิมัง อิทังอิทังวะนางอันว่าป่านี้มาตาพหุมาตังคังชื่อว่ามาตาพหุมาตังคะแปลว่า มีช้างตัวซับมัน จำนวนมาก มาตา อันว่าช้างทั้งหลายมาตาตัวซับมันแล้วพระหาโวจำนวนมากอัสมิงวะเนในป่านี้อิติอัต อิติ อธิมีอยู่อิติอัตเถในอัตนี้บทติต่อการะชื่อพระหุพีหิสมาด้วยอัญญปัทเถสุพระหุพีหิตั้งเป็นยุตตถสมาด้วยนามานังสมาสุยุตตโทโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรัตตาสาโรอิมาสะด้วยอุตถานามปโยโคตั้ง มาตาอุมาตังคาเป็นนามด้วยตติตาสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาติสุจะรังมาตาพหุมาตังคาลงโยลงสิปธรรมาวิภัตด้วยริงคเถวตมา หลังจากมาตาพหุมาตังคาลง หลังจากอาการานแปลง สีเป็นอังด้วยสิงแยกเพียนาคาจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยจเยโรปสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมหิสระโรเปตุปกตินามพยนาคาเปกกัสระอาด้วยนเยประยุเตสำเร็จรูปเป็น มาตาพหุมาตังคังแปลว่า มีช้างตัวซับนันจำนวนมาก งง อังสีเป็น อัง อ่ะเอาอีกรอบสิ มึนนะ อ่ะ มาตังคาอ่านว่าช้างทั้งหลายมาตาตัวซับมาแล้วพระหโวจำนวนมากอัสมิงว่าเนในป่านี้อัตถิมีอยู่อิติอัตเถในอัตนี้บทติดต่อการะชื่อพระหุพิหิสมาด้วยอัญญปทเถสุพระหุพิหิตั้งเป็นยุตตตสมาด้วยนามานังสมาโสยุตตโตโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตสาโรปอิมาสะด้วยอุตถานามาปโยโคตั้งมัตตะพหุมาตังคาเป็นนะด้วยตติตสมาสกิตากานามังวาตุเอตุนาติสุจารังมัตตะพหุมาตังคาลงสีตมาวิภัตด้วยริงคาเทวตมารังจาอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกเปียนาคาออกจากสระด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเย สลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยติมหิสระโรเปตุปกตินำเพียนาคาปวกกาสระด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นมัตตะพหุมาตังคังแปลว่า มีช้างตัวซับมันจำนวนมาก ก็เหมือนกัน แต่สี่บท ก็เหมือนกันเนี่ยฟิลนะ ไปฝึกทำนะถ้าไม่ฝึกทำเนี่ยเขียน ลำบากนะ ให้เขียนแค่เพราะแค่ตรงนี้พอแล้ว ช่วงสมาธิ ช่วงช่วงนามลงวิภัตติไม่เอา จะเยอะไป แต่ก็อยู่ก่อนนะ จะมี บางตัว ไม่นั้นมันเขียนไม่เป็นมันลืมหมดสูตรเก่าอ่ะ อ่ะทีนี้มาดู ตรงนี้ที่มีอุปมาอยู่หน้าเนี่ย อุปมานะอุปปทะ ผู้สมาสนะ ในที่นี้ท่านจัดไว้อยู่ในกลุ่มของพิณาธิกรณะ วิภัตไม่เสมอกันใช่ไหม วิภัตไม่เสมอกันนะ อ่ะเอาตรงไหนมาวะเนี่ย อ๋อไปเขาอีกแล้ว
เป็นสุวรรณสัง
ก็รู้ โอ้ยเขาเข้ามาก็เลยเนี่ย รีบเข้าใจป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมามาซ่อมมานี่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิภัตติอ่ะไม่เหมือนกันเนาะ อืมแต่ว่าเวลาแปลเนี่ยท่านบอกว่าให้ตามระเบียบแล้วต้องโยกตัวไหนมา ว่าโยกมาทำไมอ่ะ โยกมาทำไม มันเกี่ยว ก็คืออย่างนี้ อุปมาเนี่ยตัวอุปมากับตัวอุปเมยะเนี่ย มันต้องวิภัตติเดียวกัน จะเป็นริง ไหนก็ได้จะเป็นวจนะไหนก็ได้มันต้อง หลักๆคือ ต้องวิภัตติตัวเดียวกันแต่ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยเขาลงชาติ ถีวิภัตติใช่ไหมวิภัตติเหมือนกันไหม ไม่เหมือน แต่ว่า ต้องใส่วัน วันโนศัพท์มาเพื่อ แปลรับกับตัว อุปเมยะ เพราะว่าทำให้มันมีฐานะเสมอกันเข้าใจไหม ไม่นั้นจะอุปมาไม่ได้อุปมามันคนละวิภัตติไม่ได้อุปมากับอุปมานะเนี่ยตัวเปรียบเทียบกับตัวถูกเปรียบเทียบอะ ต้องเป็นวิภัตติเดียวกันริงวจนะ ไม่สำคัญ อ่ะบริกรรมครับ สุวรรณสาวิยะวันโนยสาโสยังสุวรรณวันโนสุวรรณสาวิยะวันโนยสาโสยังสุวรรณวันโนสุวรรณสาวิยะวันโนยสาโสยังสุวรรณวันโนวันโนอันว่าวันนะสุวรรณสาวันโนอิวะเพียงดังอันว่าวันนะเพียงดังแห่ง เพียงดัง อันว่าวันนะแห่งทองยะสะภะคะวะโตขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดอัตถิมีอยู่โสอายังภะคะวา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสุวรรณวันโนชื่อว่า สุวรรณวันนะแปลว่า ผู้มีวันนะเพียงดังวันนะแห่งทองนะ เพราะฉะนั้นถ้าลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องลบ วรรณศัพท์ ที่ศัพท์หลังเหมือนกับรูสิทธินะถ้ารูสิทธิเขาเขาตั้งแบบนี้เลย เพราะนั้น วิภัตติเหมือนกันไหม เออเหมือนกันก็อยู่ใน ตุริยาธิกรณะแต่ในที่นี้วิภัตติต่างกันไหม ต่างกันก็เป็นอยู่ในพินนางเห็นไหม เพราะนั้นท่านจัดแบบนี้จัดตามวิภัตติที่ปรากฏอยู่ มีสามบรรทัดวันนี้ นี่เห็นยัง วิภัตติต่างกันใช่ไหม เออ มันมติไม่เหมือนกันไม่เป็นไรแต่ว่าเรา ก็เรียนได้นะ อ่าทำตัวรูปครับ ผมทำอะไรเนี่ยรีบนะ ลืมตั้งอัดนะ อ่ะอย่าใส่เองก็ได้นะ ก็แปลเลยครับวันโนอันว่า วันนะ สุวรรณสะวันโนอิวะเพียงดังอันว่าวันนะแห่งทอง ยะสะ ภควโต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดอธิมีโยอิติอเถในอัตนี้อ่ะไม่ต้องแปลยะนะ ขอโทษไม่ต้องแปลตะ อ่ะทำตัวรูปครับ บทติดต่อการและชื่อพระหุพิหิสมาด้วยอัญญปัทเถสุพระหุพิหิตั้งเป็นยุตตถสมาด้วยนามานังสามาโสยุตตโถโรปวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตสะโรปวิยสะพระตัสนะ ยะสะด้วย พุทธฐานามาปโยโคตั้งสุวรรณวันนะเป็นนามด้วยตัทิตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาติสุจะรังสุวรรณวันนะรงสีธรรมาวิภัตด้วยริงกเตตมารังจะอาการันแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพนะนาออกจากสระด้วยปุปมาโตทิตามาสารังสาเรนาวิโยชะเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปยติมหิสระโรเปตุปกตินำเพนะนาเปกากาสโรด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสุวรรณวันโนแปลว่าผู้มีวันนะเพียงดังวันนะแห่งทอง นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็วิพัฒน์เดิมนะในฟิลนี่สุวรรณสารเดิมนะ เขาเอาตรงนี้นะ ไม่ใช่เอาตัวที่นำเข้ามาประกอบคือวัน วันโนเพราะว่าถ้าเอาวันโนด้วยแสดงว่าเป็น วิภัตเสมอกัน เข้าใจไหม อ่าตัวนี้ต้องการเป็น วิภัตต่างกันต้องเอาแค่นี้ แต่ว่า เวลา จริงๆแล้วมันก็ต้องแปลให้เต็ม วันนะต้องใส่เพิ่มมาอีกทีนึง ผิดเพี้ยวเลย นี่ได้ นี่ผมว่าถูกแล้วนะโอ้เพี้ยวเลย อ่ะอีกรอบหนึ่ง วันโนอันว่าวันนะสุวรรณสะวันโนวิยะอิวะเพียงดังอันว่าวันนะแห่งทองยะสะภะคะวะโตขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดอัติมีอยู่อิติอัตเถในอัตนี้บทติดต่อการะชื่อพระหุเพหิสมะด้วยอัญญปัทเถสุพระหุเพหิตั้งเป็นยุตตทัสสมาด้วยนามานังสัมมาโสยุตตโถ วิปัตตังรัด้วยเตสังวิปัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตสารบวิยรตยสาบด้วยวุตฐานามาปโยโกตั้งสุวรรณวันนาเป็นนามด้วยตัทิตสมาสติตากานามังวาตเวตุนาติสุจารังสุวรรณวันนาลงสีตมาวิภัตด้วยเรงกาเทปตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพียนานาออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติตามัสสารังสาเรนวิโยจเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจยติมหิสระโรเปตุปกตินามเพียนานาปะกะกัสโรด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสุวรรณวันโนแปลว่า ผู้มีวรรณะเพียงรางวรรณะแห่งทอง เปียวยุธรรมพหุนาติโก เขียนด้วย ไปปรึกษากันไปปรึกษาไม่นั้นไม่เข้าใจ